ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ชูเกาใช้ความกล้าเข้าไปช่วยฉูเย่ออกมาแล้วหนีไป เมื่อพระเอกเห็นดังนั้นจึงกระโดดหนีเข้าไปในป่า โดยมีพวกพันธมิตรกระบี่ตามไล่ล่าไปด้วย ลึกเข้าไปในป่าจนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสุสานหมื่นอัฐิ พระเอกได้พบกับผู้อาวุโสท่านหนึ่งที่สวมชุดคลุมสีขาว และมือที่ถือแส้ประหลาด จากนั้นไม่นานนักกลุ่มพันธมิตรกระบี่ก็ตามมาทัน แต่ด้วยบรรยากาศและแรงกดดันทำให้พวกพันธมิตรกระบี่มีอาการกระวนกระวาย และทำท่าว่าจะเดินออกไป แต่ทว่าในเวลานั้นเองได้มีหมอกควันสีเขียวเข้มลอยออกมาจากอัฐิสีขาว พร้อมกับเสียงกรีดร้องอันโหยหวน เข้าโจมตีกลุ่มพันธมิตรกระบี่จนตาย เมื่อพระเอกเห็นดังนั้นจึงเรียกให้ผู้อาวุโสช่วย แต่มันก็กลับถูกปฏิเสธ หลังจากที่พระเอกถูกหมอกควันเข้าทำร้าย ก็ได้ระเบิดพลังออกมา เมื่อผู้อาวุโสเห็นจึงเอื้อมมือเข้าไปช่วย หลังจากนั้นเมื่อพระเอกฟื้นคืนสติได้ ก็รีบหนีออกมาจากบริเวณนั้นทันที และแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร พระเอกจะเจอกับอะไรอีกบ้าง โปรดรับชมต่อได้เลยครับ <sighs> ที่นี่น่าจะปลอดภัยแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นกันในตอนที่ข้าสลบ ตามหลักข้าน่าจะตายไปแล้ว ในขณะที่ฉูเฟิงออกวิ่ง มันพบว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น มันรู้สึกว่าประสาทสัมผัสของมันแหลมคมชัดเจนขึ้น กระทั่งใบหญ้าที่ลอยมาตามลม ฉูเฟิงก็สัมผัสถึงมันได้ มันไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนเลย ประสาทสัมผัสของข้าไวขึ้น เพราะว่าในหุบเขาโอสถทิพย์มีพลังทิพย์มากมายที่หลอมรวมกับความเงียบสงัดยามราตรีหรือเปล่านะ อะ นี่มันเสียงอะไร นี่มันหญ้าทิพย์นภา หญ้าทิพย์นภา มีคุณสมบัติในการเพิ่มพลังวิญญาณดีกว่าหญ้าทิพย์พสุธาเล็กน้อย กิ่งก้านและลำต้นเป็นสีแดง เปล่งประกายสีคล้ายกับเปลวไฟ มันยิ่งดูงดงามเป็นพิเศษในยามราตรี เจ้าตัวเล็กหลังจากเล่นกันมาทั้งวัน ข้าอยากรู้เหลือเกิน ว่าคราวนี้เจ้าจะหนีข้าไปได้อีกหรือไม่ อย่า โถ่เอ้ย มันหายไปอีกแล้ว ดูเหมือนว่าถ้าใช้แค่มือคงไม่สามารถจับมันได้สินะ หญ้าทิพย์นภามันสามารถหายตัวได้ เจ้าอยากหนีงั้นหรือ มาดูกันว่าเจ้าจะทำได้หรือไม่ เมื่อเห็นว่าหญ้าทิพย์นภาพยายามจะหนีด้วยการหายตัวอีกครั้ง ชูเฟิงก็ปรากฏรอยยิ้มที่มุมปาก ฮะ ความรู้สึกแบบนี้ คราวนี้ไม่พลาดแน่ ตรงนั้นสินะ อย่าหวังว่าคราวนี้จะหนีข้าพ้น ทันทีที่หญ้าทิพย์นภาถูกฉู่เฟิงจับได้ ความสามารถในการเร้นกายของมันก็หายไป มันเริ่มดิ้นทุรนทุรายหลบหนี เรี่ยวแรงของมันนั้นแข็งกล้ากว่าหญ้าทิพย์พสุธาหลายเท่านัก แต่การขัดขืนของมันก็เปล่าประโยชน์ เมื่ออยู่ภายใต้การจับกุมของฉู่เฟิง มันได้แต่ยอมจำนนสูญเสียพลังวิญญาณจากธรรมชาติ แล้วลดขนาดลงกลายเป็นต้นหญ้าสีแดง ขนาดครึ่งนิ้วในมือของฉู่เฟิงนี่ไม่ใช่ภาพลวงตา ข้าสามารถสัมผัสได้ถึงหญ้าทิพย์นภาจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ข้าก็จะสามารถล่าหญ้าทิพย์นภาได้ตามต้องการ เลยทีเดียว แจ๋ว อีกวันหนึ่งล่วงผ่านไป เมื่อยามราตรีย่างกายเข้ามา ถุงผ้าของฉู่เฟิงก็เกือบจะเต็ม คราวนี้ฉู่เฟิงไม่ออกตามหาหญ้าทิพย์นภา แต่มันกลับเร้นกายหาที่ซ่อนเพื่อเริ่มการย่อยสลายพลังจากหญ้าทิพย์นภา ระดับการย่อยสลายของมันนับว่าไม่เป็นสองรองผู้ใด ผ่านไปเพียงสี่ชั่วโมง ถุงใบเดิมที่เกือบเต็ม ก็ถูกมันย่อยสลายของภายในจนหมดสิ้น จุดตันเถียนของมันเต็มแล้วเต็มอีก สร้างความเบิกบานใจให้กับมันยิ่งนัก และแม้ว่าหญ้าทิพย์นภาจะเทียบไม่ได้กับหญ้าเซียนทิพย์ แต่ถ้ามันได้เพิ่มพลังไปในระดับนี้เรื่อยๆ ภายในอีกสิบวันข้างหน้า พลังของมันคงจะบรรลุไปอีกห้วงของวรยุทธ์เป็นแน่ วันที่เก้าของการล่าหญ้าทิพย์นภา ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จ ข้าอยู่ทิพยุทธ์ห้วงที่ห้าแล้ว ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้หญ้าทิพย์นภาคงไม่พอสำหรับข้าอีกต่อไปแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ข้าจะต้องเข้าไปที่ชั้นใน ข้าจะต้องไปเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรระดับหก หญ้าเซียนทิพย์ด้วยพลังห้วงนี้ น่าจะทำให้ข้าสามารถต่อกรกับคนที่มีพลังทิพยุทธ์ห้วงที่หกได้บริเวณนี้จะมีหญ้าเซียนทิพย์หรือเปล่านะ เมื่อฉู่เฟิงล่วงเข้าสู่ชั้นในของหุบเขาโอสถทิพย์เพียงไม่ไกล มันสัมผัสได้ถึงพลังที่แตกต่างกันสองสาย และพลังทั้งสองสายนั้นแข็งแกร่งมาก พลังสายแรกน่าจะมาจากตัวโอสถทิพย์เอง พลังที่ชั่วร้ายปกคลุมหนาแน่น แน่นอนว่ามาจากหญ้าเซียนทิพย์ที่มีพลังวิญญาณของธรรมชาติสถิตอยู่ พลังสายนี้มีจำนวนมาก น่าจะอยู่รวมกันเป็นร้อยจุด พลังอีกสายมาจากคน มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากเช่นกัน น่าจะเป็นพลังระดับทิพยุทธ์ห้วงที่เจ็ด ใครกันที่กล้าเปิดศึกกับหญ้าเซียนทิพย์จำนวนมากมายด้วยตัวคนเดียว นั่นเหรอ หญ้าเซียนทิพย์ตัวใหญ่มาก เฮ้ยสมกับที่เป็นหญ้าเซียนทิพย์ ระวังใต้เท้าของเจ้า ฮะ ฮึบ ใครกัน เจ้าเองเหรอ เจ้ารู้จักข้างั้นเหรอ ใครจะไปรู้จักเจ้า ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเจ้า รีบออกไปจากที่นี่ซะ
นี่แน่ หันหลังให้ข้าเหรอ ตายซะ
ข้าเตือนแล้วนะ ข้างหลัง
นี่แน่ ฮะ โอ้โห ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าพวกมนุษย์
เมื่อย่าเซียนทิพย์รู้ว่ามันสู้นางไม่ไหว มันจึงหนีลงไปใต้ดิน ทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ขึ้นในบริเวณนั้น ใหญ่มาก หนีไปแล้ว น่าทึ่งจริงๆ สามารถเอาชนะย่าเซียนทิพย์ได้ด้วยตัวคนเดียว เจ้านี่โง่จริงๆ มันยังอยู่แถวนี้
ย่าข้าจะฆ่าพวกเจ้า
หืม
โอ้โอ้ ว่างเปล่าเป็นยังไงบ้างล่ะไม่เหลือแม้แต่ซากฮ่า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 ละเอียดเป็นผงไปเลย
เฮ้ย ข้าอยู่ตรงนี้เว้ย ไอ้โง่ ความรู้สึกแบบนี้ทิพยุทธ์ห้วงที่ห้า แล้วนี่มันวิชาอะไรกัน ปฏิกิริยาว่องไวมาก จากที่ข้ารู้มา เขาไม่ได้เก่งขนาดนี้นี่นา นี่ใช่เขาจริงๆงั้นเหรอ
โอ้โห คราวนี้ตาเจ้าละ
หืม
จ้า
ฮึบหน่อย คราวนี้เจ้าไม่รอดแน่ ระวังข้างหลัง พวกมันมีหลายตัว ถ้าเกิดเอาแต่ตั้งรับ มีแต่จะรอความตายมาเยือนเท่านั้น ถ้าไม่อยากตาย เจ้าต้องฟังข้า ถ้าหากตั้งรับแล้วแพ้ งั้นจะต้องทำอย่างไรล่ะ ส่วนแบ่ง เจ้าสามสิบ ข้าเจ็ดสิบ ในเวลาแบบนี้ เจ้ายังมาห่วงเรื่องส่วนแบ่งอีก ได้ได้ ข้ารับข้อเสนอเจ้า รีบบอกมาได้แล้ว ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เอาละนะ ลุยเลย ทั้งสองพยายามประสานกันอย่างสุดความสามารถ และด้วยการชี้นำของฉู่เฟิง ความสามารถของหญิงสาวเปล่งประกายอย่างชัดเจน สัตว์อสูรย่าเซียนทิพย์นับร้อย ถูกทั้งสองกวาดล้างราบคาบในเวลาเพียงครึ่งชั่วยาม หลังจากศึกครั้งใหญ่ฉู่เฟิงก็รีบเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการล่าของพวกมัน แน่นอนว่ามันมีส่วนแบ่งจากศึกคราวนี้ ถึงแม้ว่าคนที่ลงมือส่วนใหญ่จะเป็นหญิงสาว แต่มันก็คือคนที่คอยสั่งการ นอกจากวรยุทธ์ของเจ้าจะสูงส่งแล้ว จิตสัมผัสของเจ้ายังแข็งแกร่งอีกด้วย จิตสัมผัสงั้นเหรอ คืออะไรกัน ยังจะมาแกล้งโง่อีก หากเจ้าไม่มีจิตสัมผัสแล้ว เจ้าจะมองเห็นการโจมตีของสัตว์อสูรย่าเซียนทิพย์พวกนั้นได้อย่างไร เจ้ากำลังหมายถึงพลังในการตรวจจับของข้าเหรอ พลังในการตรวจจับเธอให้ฟ้าดินเป็นพยานเลย นี่เจ้าเรียกจิตสัมผัสว่าพลังในการตรวจจับเจ้านี่มันตัวโง่งมจริงๆเลย ข้าไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่ข้าเรียกตามที่ข้ารู้สึกก็เท่านั้น มันแปลกมากเหรอ นี่เจ้าไม่รู้แม้กระทั่งจิตสัมผัสงั้นเหรอ